ประเทศไทย
เอาเนาะนั่งลุย
เต้า ไอ้เต้า
กินบ้างดิ
แมว
อยากกินอ่ะ
แมวแมว
เออของจอฟิว
อยากกินมาก อยากกินมังคุดอ่ะ
ของจอโอ้เดี๋ยวไม่ยังจอกินไปแล้วอะไรนะ
กินมังคุดอ่ะ
เอา
ไม่เคยกินมังคุดมาก่อนเลย
ลุย ลุยเลยจอลุย สวัสดีค่ะเนครับผมเจริญพรครับโยมน้องน่ารักครับครับผม บอกได้มาแล้วทุกอย่าง โดนเดี๋ยวเป็น นี่หรอกกิน จอได้กินทุเรียนอีกแล้วครับผมพ่อพ่อใหญ่จอนอนสบายเลย จอเอ้ยเป็นบุญจอเอ้ยเป็นบุญของเป็นบุญและวาสนาของจอเดอร์ที่ได้มาอยู่วัดหนองยาวใต้ครับผม สองวันมานี้ดูอ้วนขึ้นอีกแล้วครับผมตอนนี้กำลังแซ่บข้าวโพดนะจากนั้นก็สบงตามคาดครับคุณโยมต้องเพื่อน ถ้าใครไปทำอะไรอะไรกับคุณคุณโยมนี่
นี่สะอาดแล้วได้
แซ่บๆเลยครับ
อย่า จะกินไม่ได้
มันหอมมากเลยนะ
ทำไมกล้องมันดู จืดๆขออนุญาตครับคุณโยมกล้อง
ช่องประธานจ๋อนะครับ
อยากกินน้ำได้ด้วยเหรอ นะคะ
ปลารวยอีก
บาลุง
นมัสการค่ะหลวงพี่หอมครับน้องเรียนสินค้าครับผมจะเรียนความครับโยมแบ่งกันบ้างนะจ๊ะ โยมอ่านเรียนอะไรสิ
อืม
มีน้องเรียนฟิวด้วยครับผม ตอนนี้กำลังแซ่บๆครับคุณโยม
ทุเรียนอะไรเหม็นจัง
เหมือนไอ้นี่จอ จอขี้ไม่ล้างตูด
กลิ่นทุเรียนอะไรแรงมาก ทุเรียนอะไร
หอมจะตาย
เอาออกไปตรงนู้นเลยฟิวพี่ชนจมูก อย่าไปกินของจอเข้าใจไหมเนี่ย
จุบจุบ
หรือฝากกินนะ
เข้าใจว่าหิวทุเรียนนะทุเรียน กราบนมัสการค่ะหลวงพี่หอมและน้องเนนเจ้าค่ะครับผมจะเล่นพระครับคุณโยม ไปไหนได้
สาธุครับ
สา
เปลี่ยนทางที่นั่ง
ธุ สาธุ
อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ประธานจ๋อด้วยนะครับ
โอ้ตกน้ำช่วยด้วย ตกน้ำ
อืม
เอาตกน้ำ
อร่อย อร่อยเลยฮะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะจ๋อ
แบตเหลือสองนะคะคุณโยม
ตาไปที่แดง
ถ้าเครื่องไลฟ์หยุดก็ขออภัยนะเพราะว่าเนื่องจากว่าแบตเหลือสองนะ
เสียวฟ้า
ตอนนอนไม่ได้ตอนนอนชาร์จแบตมาให้แต่ว่าสายชาร์จมันหลุดฮะคุณโยม ขาขาน่าน่าจะตัวไปโดนปลั๊กฮะ สายชาร์จเลยหลุดฮะ
อืมยังแซ่บๆขอบคุณโยมแม่ที่ตลาดนะครับ
มาถึงชนะสี่มด
พี่เก็บชาร์จไว้ข้างบนเข้าใจไหมเนี่ย แบตก็เลยเหลือแค่สองเปอร์เซ็นต์นะคะคุณโยม ตอนแรกมีสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือสองแล้วฮะ
ไม่แน่ใจว่าชุดนี้เป็นซื้อหรือเปล่านะฮะขอบคุณไว้ก่อนนะฮะ
ถ้าอยู่ๆไลฟ์ ไลฟ์สดก็หยุดเองหรือว่าหาดับเองก็ขออภัยครับคุณโยม
อืมแซ่บๆเลยนะจอทำไมมันเป็นอย่างนี้จอทำไมกล้องมันเป็นอย่างนี้นะทำไมจอมันเป็นจอจอเหมือนเหมือนจอเป็นเบอร์เบอร์
เนื่องจากว่าแบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์นะคะคุณโยม ขออภัยอย่างยิ่งครับคุณโยม
กินมั่ง
ขออภัยมาก
วี่กินอันนั้นไม่แบ่งเลย เบอร์เกอร์คิง
ใครเขาให้มาพูดตอนไลฟ์สดไอเบ
แบ่งยังไงพาพากันเนียนแบ่งกันเอาจอจอจอไปลื้อเหรอ
ใช่ใช่
ใช่เข้ามาก็เห็นตีลังกาคว่ำไปนู่นไปนี่หมดแล้ว
กินมันกินจอกินไหมน่ะ
อะไร
มีรอยดึงกินไหม ไปเน้นฟิลหอบหอบ เขาเรียกอะไรนะ
ก็
มะพร้าวอ่ะมะพร้าวอะไรมะพร้าวอะไรใส่ใส่ในกระถางให้หน่อยนะ
การก้านมะพร้าว
ไอ้ไอ้ไม่ไอ้
คณะไอ้ไอ้ก้านมะพร้าว
มะพร้าวอ่ะ เปลือกอ่ะ
เปลือกมะพร้าว
ขุยมะพร้าวนะเอาหอบใส่ในกระถางนั่นนะ
ขอตัวกับญาติโยมกันด้วยครับผมถ้าอยู่ดีไลฟ์จบเองก็ขออภัยนะครับเนื่องจากว่าแบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอ้ยเนียน
ก็ตอนนอนช้านะคะแต่ว่าคือน่ะเป็นคนนอนดิ้นนะคะไปนอนเตะปลั๊กกัน
แซ่บๆเลยครับเป็นกระเช้าเลยฮะวันนี้
ปลั๊กก็เลยหลุดฮะคุณโยม ก็เลยชาร์จแบต
ตุ๋ม
เดี๋ยว
เสร็จแล้ว
กลัวโดนแย่งด้วยนะ <laughs> ต้องกันหลวงพี่หอยแย่งฮะคุณโยมเลยต้องคว้าไว้ก่อน
นั่นเป็นสเต็ปนะจอเนาะ
อร่อยก็
ถ้าหลวงพี่หอยหยิบจะโดนไหมเนาะ
ไม่ฮะไม่เหลือ
ไม่เหลือ
จะเก็บไว้ทำไมล่ะจอบอก ก็รู้ๆอยู่บอกแล้วจะทำทำไมล่ะเดี๋ยว ลำบากอีก
ก็จะพูดถึงเนี้ย
อ๋อมันมันมันไม่ได้โฟกัสมันไม่ได้มันไม่ได้โฟกัสอัตโนมัติหรอ
กินกับจ๋ออร่อยจ้ะ
อืมนี่ฮะ เสียบเสียบเลยจอ
แซ่บเด้อเจ้า
เจริญพุทธมนต์สี่โมงครึ่ง
ปีศาจสีน้ำเงิน จ๋อฮิปโปมาดูจ๋อ <laughs> มีมีหมูเด้งมาดูจ๋อด้วยจ๋อ
ไหนวะ
กินห่างๆหน่อยก็ได้ท่านประธานสงสัยต้องเอาโต๊ะกินข้าวมาให้ท่านประธานนั่งกินแล้วครับคุณโยม เป็นเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ห้าคุณโยมขออภัยนะครับโทรศัพท์อยู่ดีเอ้ยค่าเครื่องอะไรอยู่อยู่ดีก็ดับห้าคนโยม โอ้ติดติดขัดขาหายใจไม่ออกแล้วครับพี่น้อง ฝนตกแล้วฮะคุณโยม
โอ้ทำอะไรเน้นเล่นทำไม
พอแล้วฟิว
ป้ามันกินทุเรียน
คุณโยมฮะตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกค่ะคุณโยม
ฝนตก ดีแล้วครับ
มันมาแล้ว โหมดเครื่องบินต้องเข้าแล้ว
อ๋อฝนไล่นะคะคุณโยมดูฮะประธานเขาจะหอบตะกร้าขึ้นขึ้นข้างบนไหม
จ๋อฝนตกแล้วจ๋อไปแม่
ฝนตกก็ไม่ไปไหนครับคุณโยม มีฮิปโปมาดูจ๋อฮะ
จ๋อฝนตกแล้วเด้อจ๋อ
ก็หมูเด้งเด้ง
<laughs> ลุกไหมจ๋อ ฝนตกแล้วจ๋อลุกจ๋ออ่ะหอบแล่นจ๋อหอบแล่น
ฝนตกแล้ว เดี๋ยวบอกขอกินก่อนขอกินก่อนซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่ขอกินก่อนซอยแน่ อย่าเพิ่งตกขอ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 ซอยก่อนขอซอยก่อนอย่าเพิ่งตก <laughs> เดี๋ยวบอกขออย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกขอซอยแน่ซอยแน่
นะโม ไปตักมาให้จับของเร็ว
ฝนตกแล้วนะฮะ
อร่อยมากประทานจ๋อตอนนี้ฝนตกแล้วคุณโยม
จ๋อฝนมันตกได้จ๋อ
เพราะความ
อาจจะปิดไลฟ์เร็วนะคะคุณโยม ขออภัยฮะเนื่องจากว่าแบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว เออ
ฝนตกแล้วนะครับ
ไม่รู้ตา
ฝนตกแล้วฮะประธานจ๋อคือการสายฝนฮะคุณโยม
อืมครับ
มาจ๋อเข้าโฮมเร็วจ๋อเข้าโฮม
ก็ดีฮะคุณโยมจ๋อจะได้อาบน้ำนะเพราะว่าจ๋อไม่ได้อาบน้ำทุกคนเลย
<laughs> พระก็ต้องถอยเข้าร่มนะครับ
โดยจ้างงาน เอฟ ซี จากฟินแลนด์จ้าจ้าหกโมงประธาน
หลบไปแล้ว เอาขึ้นมาให้เอาขึ้นมาให้ข้างบน
เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ประธานจ๋อขึ้นสู่ประธานพิธี
อันนี้อะไรเนี่ยโอ้
จ๋อ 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 จ๋อเอ้ย
เหรอ
ตื่นมาตอนนี้ดีเลย อ้าว ของข้าใครจะไป
โอเคครับถ้างั้นขอยุติกัน
นี่ก็หลุดเลย
การ ไปแล้วครับไม่ได้ไลฟ์สดเลยครับลืมไป ไปแล้วฮะอันนี้เอาไว้นี่นะฮะ สวัสดีครับไปแล้วครับ